Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.
ตัวกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ คล้ายๆ เอ็น แม็ก อยู่ เวลาเราพกกุญแจเราเดินออกห่างรถมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่า สักพักประมาณหนึ่งนาทีมันจะล็อก ล็อกเองเลย เสร็จแล้วอ่ะสมมติว่ามันล็อกแล้ว มันล็อกแล้ว มันก็เหมือน พี ซี เอ็กซ์ ครับ มันจะ มันจะสั่น มันก็เหมือน พี ซี เอ็กซ์ เลย เสร็จแล้วพอเรามาเราก็ปลดล็อกครับ ปลดล็อกหนึ่งครั้งมันจะมีเสียง เราห้ามให้มันมีเสียงก็ได้ อ่า เสร็จแล้วกุญแจมีหน้าที่พอปลดล็อกเสร็จก็ถือไว้กับตัวครับ ประมาณ แปดสิบ เซนถึงหนึ่งเมตรนะ แล้วก็ตรงสวิตช์กุญแจก็กดเข้าไป ปิด อ่า ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ครับ นี่คือเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะมีเสียงหน่อย มีเสียงบอกว่าเปิดไฟเลี้ยวอยู่ น้ำมัน จะมีเหมือนรถยนต์เลย อ่า เวลาน้ำมันตก F ไอตก E มันก็จะบอก เติมนะ มีไฟกระพริบโชว์ อ่า ไฟรูปเครื่อง เวลาสตาร์ท มันจะดับนะครับ ถ้ามันติดแสดงว่าระบบเซ็นเซอร์มีปัญหา ไมค์ก็จะเป็นไมค์ดิจิตอล อ่า เวลาเรียกดูก็ดูตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มสองฝั่ง ดู อ่า ดูไมค์หลัก เนี้ยศูนย์ <coughs> D ศูนย์ D แล้วก็เสร็จแล้วก็กดไปเรื่อยๆ มันเป็นเวลาจับทริป จับทริป เราพอเรากดมาหน้าทริปอ่ะ มันก็จะให้ดูว่าทริปมันขึ้นมาอันนี้ เราสามารถลบได้โดยปุ่มนี้ ปุ่มรีเซ็ตก็คือกดค้างไว้ อ่าดู อ่ากดค้างไว้ มันจะ reset เป็นศูนย์ให้ อ่า โอเค เลื่อนไป ออย มันจะมีไฟเหมือน เอ็น แม็ก ที่มันจะเตือนออย อ่า ตอนนี้เราไม่ต้องลบ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทางศูนย์เดี๋ยวเขาลบให้เอง อ่า โอเคเนาะ แล้วก็กลับมาหน้าเดิม สถานะแบตเตอรี่มันจะโชว์ตลอดเวลา นาฬิกาจะโชว์ตลอดเวลา วิธีตั้งนาฬิกา กดค้างไว้ปุ่มนี้ แล้วก็มา setup ทางนี้ ตอนนี้ สี่เนาะอ๋อสามกว่านี่หว่ามันเป็นรูปแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสามแล้วก็มาข้าม ค้างไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยได้เนาะไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ไฟผ่าหมากนะ ตรงนี้นะ อ่า อันนี้ off run สวิตช์ off run run สตาร์ทอยู่ตรงนี้ อันนี้ ไปไปสูง ขึ้นไหมอ่าโอเคไฟเลี้ยวไฟต่ำแต่เหมือนกันหมดถ้าลองขับวนดูครับวิธีเปิดเบาะนะ เปิดเปิดย้อนทางนะ มันจะมีบอกอยู่นี่ย้อนทางฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันแค่ดึงจะไม่มีแค่ดึงอันนี้ออกปึ๊บแล้วก็บิด จะเป็นล็อกอ่าปึ๊บเข้าไปแล้วก็บิด บิดแล้วก็กดลงจบ